สวัสดีครับคนดูที่น่ารักครับผม ก็วันนี้ก็ เราอยู่กันที่ร้านหัวมุมครับ ก็ผมก็มีเรื่องประกาศ จากช่องผมนี่แหละ การถ่ายคลิปก็ถ่ายเป็นเรื่อง ปกติ ผมว่าจะไม่ ให้กำลังใจช่องที่มีพลังกับคนอย่างผม พี่น้องทุกคนก็เข้าใจอยู่ครับ ก็อย่างว่าแหละครับ แต่ YouTube ก็มันก็เหมือนถ่ายปกติแหละครับ ติดคนก็มี ของผมก็จะถ่ายเกี่ยวกับรีวิวทั่วไปแหละครับ รีวิวทั่วไปแล้วก็ การเที่ยวการกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างว่าแล้วนะครับ ผมทำช่อง YouTube คุณเป็น ผู้พี่น้องเป็นผู้ติดตามเป็นผู้คอมเมนต์ผู้กดไลค์ ถ้าพี่น้อง ไม่อยากติดตามช่องผมผมก็เข้าใจนะครับ <coughs> แต่กฎหมายเนี่ย กฎหมายถ่ายติดคนเนี่ย ใหญ่สุดเลยครับ ก็แต่ละคนเนาะ ก็แต่ละคนนะครับ การถ่ายติดคนก็มีแต่ละคนจะ ยอมให้ถ่ายหรือจะไม่ยอมให้ถ่ายก็ แล้วแต่คนครับ แบบนี้กฎหมายหนักเลย แต่พี่น้องก็โปรดเข้าใจนะครับว่าถ่ายติดคนมันก็ ปกติครับ ไปเที่ยววัดก็ติดคนคนก็เยอะไปเที่ยวตลาดก็ติดคน เพราะว่าที่ผมถ่ายไปทุกคนก็หันหลังกันหมดบางคนก็หันหน้าแต่ก็ไม่ชัดหรอกครับ ถ้าอย่างเช่นผมกินข้าวอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย พี่น้องกินข้าวอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็หันรอบ ถ้าอย่างเช่นผมจะหันรอบทิศใช่ไหม แล้วก็หันไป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  ที่หันไปก็หันเร็วครับไม่โดนหน้า มันไม่โดนโฟกัสที่หน้าคนครับ ถ้าพี่น้องก็ ผมก็อย่างว่าแล้วเนาะ ผมทำช่อง YouTube พี่น้องเป็นผู้ติดตาม ถ้า ไม่ชอบช่องผม ผมก็เข้าใจนะครับ ไม่ชอบช่องผมก็ไม่เป็นไร แต่ก็ ขอแค่ได้รับประสบการณ์นะเนาะ ผมก็ ไหนๆก็ทำช่องมาแล้วก็ จะไม่เลิกทำก็ทำต่อไปแหละ ไหนๆก็ผู้ติดตามเยอะแล้ว เขาคงจะอ้อนวอนให้ผมทำต่อ เขาคงจะอ้อนวอนให้ผมทำต่อครับ เพราะผู้ติดตามผมก็ใกล้จะ300กว่าแล้ว หวังว่าจะ ไม่ให้กำลังใจ คนที่ไม่ดังอย่างผมนะครับ มันก็มีนะครับ แต่ละคนจะยอมไม่ถ่ายก็ไม่ยอมไม่ถ่าย เพราะว่าไปที่ไหนมันก็ติดคนทุกบนทุกที่แหละ แม้กระทั่งไปเที่ยววัด ไปเที่ยวทะเล ไป งานมีตติ้ง อะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็จะยอมถ่ายติดกันหมดครับ อย่างเช่น คนเดินผ่านไปมาอะไรเงี้ย ใส่แมสก็ไม่ติดหรอกครับ ก็ ถ้าผมถ่ายรอบไปมาอะไรเงี้ย มันก็ติดกันทุกคนแหละครับ เนี่ย ถ่ายรอบๆอะไรเงี้ย ก็อย่างทุกคนก็จะไม่เห็นกล้องผมครับ ก็ ใครเห็นกล้องผม ก็คงจะชู2นิ้วให้ บางคนเขาก็ปิดกล้องหนี บางคนก็อายกล้อง บางคนก็2นิ้วแหละ บางคนก็ยิ้มให้กำลังใจ บางคนก็ถามว่า จะถ่ายช่อง YouTube เหรอ อันนี้คือดีครับ คำถามนี้คือดี ว่าถามว่าถ่าย YouTube เหรอ แต่บางคนเนี่ยถามแบบแปลกๆนะครับ คำถามเนี่ยมีคนถามเยอะมาก ถามแปลกเลย ผมถามว่า นี่น้องจะถ่ายประจานเหรอ ไอ้นี่ครับ อันนี้ถามหนักสุดเลย ถ่ายประจาน หนักสุดเลยเขาถามผมมาว่าถ่ายประจานเหรอ ไอ้ผมก็ตกใจนะครับ ผมก็เลยรีบตอบกลับไป ผมก็เลยตอบกลับไปนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายประจานจริงๆ ผมถ่าย YouTube มันแล้วแต่ตัวเราเองนะครับ จะตอบตกลง จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่พี่ครับ หรืออย่างหนึ่งผมจะบอกอะไรกับพี่น้องทุกคนไว้ให้ครับ ถ้า พี่น้องคนไหน ไม่อยากให้ถ่ายโดนนะครับ พี่น้องคนไหนที่ผมถ่ายโดนไป ก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้ครับ ผมจะได้เอาไปตัดออก นะครับ ถ้าผมถ่ายโดนพี่ ก็เหมือนกับ ฟ้องร้องแหละ พูดง่ายๆฟ้องร้อง ถ้าไม่อยากให้ถ่ายโดนคนก็มาบอกผมครับ ถ้าไม่อยากให้ถ่ายโดนพี่ก็มาบอกผม เดี๋ยวผมจะไปตัดออกให้ครับ เพราะว่าเรื่องเล็กจะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าไม่อยากให้ถ่ายโดนครับ เพราะว่าผมไปถ่ายที่ไหนมันก็ติดคนเลยครับ กฎหมายใหม่ก็มาแบบนี้ เราก็ต้องระวังเอาให้มากๆครับผม อ๋อ โอ้ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไป เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ร้านต่อ เดี๋ยวคนสงสัย ก็อย่าว่าแล้วเนาะ ว่ากฎหมายใหม่ก็ เขาก็ใช้มันจำแหละ PDPA นะครับก็ ผมไปถ่ายที่ไหนมันก็ติดทุกคนแหละครับ แต่ส่วนมากคนเขาจะหันหลัง ทำกิจการปกติ แต่ผมถ่ายใครคนหนึ่งก็ เขาคงไม่หือไม่อืออะไรครับ เขาคงจะไม่หือไม่อืออะไร ถ้าอย่างเช่นแบบ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ถ่ายรูปนะครับ อันนี้ ผมพูดประจำเลย ส่วนมากที่ผมจะไม่ได้พูดเพราะว่า ยังไม่มีเวลาว่างนะครับ ส่วนมากผมก็ จับขึ้นมาถ่ายเลยผมแบบ พูดในใจนะ อย่างคนบางคนก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมจะพูดไว้แค่นี้ครับ เราทำช่อง YouTube พี่ๆเป็น ก็ผมแล้วเนาะผมทำช่อง YouTube พี่ๆน้องๆเป็นผู้ติดตาม ถ้าพี่น้อง ไม่อยากติดตามช่องผมผมก็เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมกลับไป เอาข้าวกล่องก่อน แล้วก็กลับไปทำงานนะครับผม นี่เป็นช่วงพักเที่ยงแล้ว เฮ้ย โอเคครับผม เพราะว่าถ่ายเวลางานไม่ได้ไง